ต่อ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ ซี บี Sing ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินวางนี่ เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวเดินอ่ะ
วันนี้มาพามาชมสาวโรงงานครับ
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวเดิน
เปลี่ยนอาชีพเข้าสวนครับ มาหันหน้ามาปลูกทุเรียนครับ ตอนนี้ต้อง แผ้วถางป่าอยู่นะครับ นี่ ดูวิธีการลีลาท่าทางของเธอครับ อืม ถางได้ชำนาญมากนะครับ
หาว่าเราเฉย
นี่ครับ ระวังมือด้วยน้อง ระวังตัวไม้มันตำมือเอานะ นี่กลางแดดเปรี้ยงๆก็ไม่ถอยเลยนะครับ โอ้ใจสู้มาก เห็นแกบอกว่าทำงานโรงงานเหนื่อยแล้วครับ
เดี๋ยวกลับไป
หันหน้ามาปลูก ลงทุนซื้อสวน ที่ดินปลูกทุเรียนเลยนะครับ จะปลูกไว้กี่ไร่ครับน้อง เอ้ยนี่ผู้หญิงมาหันหน้ามาปลูกทุเรียนแล้วนะครับ ทำสวนทุเรียนครับ ผมจะไปช่วยน้องเขาถางก็ ต้องถ่ายให้ให้ดูนะครับ ต้องถือเป็นตากล้องครับ อืม ชำนาญมากนะครับ โอ้ โอ้ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ อืม ลีลาเด็ดจริงครับ นี่ โอ้โห ให้ดูใกล้ๆกันเลยนะครับ อืม ไม่ โอ้มีดไม่ได้รับมานะครับ <laughs> โอ้โห
บังยันล้อเนี่ย
ฮะ
อย่าง ทางของคนตัวนี้
อืมนี่
มายุ่งกับเด็ก
สุดยอดเลยครับ โอ้โห ไม่ให้ยุ่งกับเยอะยุ่งกับใครครับ <laughs> เออเดอ นี่ สาวอิสลามนะครับ มา นี่ ฝีมือมากครับ ผมพูดไม่ถูกเลยครับ น้องเขายิ้มสวยด้วยครับเมื่อกี้ <laughs> ทำไปยิ้มไปครับคนนี้โอ้ ยอด นี่สายโหดครับ
ก่อนจะเดินนะ
<laughs> ใจเย็นใจเย็น <laughs> โอ้ย มีการขู่ครับ
เองนะ
นี่ ดูให้ชัดๆนะครับต้องดูตรงหน้านะ
เดี๋ยวหาว่าเราอยู่เฉย
อืม ใช้ได้ครับ โอ้โอ้อย่างนั้นแหละ อืม เออมีการถีบด้วยนะครับโอ้ลีลาดีครับ เสียดายหน่อไม้ไม่มีนะครับ มีแต่ต้นมันครับ อืม ครับน้องเขาปลูกทุเรียนไว้แล้วครับ อืมชำนาญมากครับ อยากอยากแกล้งทำมีดหลุดมือนะ
ทำไม
<laughs> มีเหงื่อแล้วครับมีเหงื่อแล้วครับ
กลัว
<laughs> แผลเก่ายังไม่หายนะครับอย่าทำมีดหลุดมือครับ
แผลตาไม่ใช่แผลที่
โอ้ เรียบร้อยครับหมดไปแล้วครับตรงนี้ครับ โอ้ ฟันไม้ติดดินเลยนะครับโอ้สวยงามมากครับนี่มีการ แหวกกิ่งไม้ นี่แคริ่งเรียบร้อยครับ ทำงานดีครับ ฟันชับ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 เลยโอ้แรงดีครับ สุดยอดครับ
เห็นไม่เห็นเท้าเกิดขึ้นเท้าเลย
เห็นแล้วต้องชมเลยนะครับนี่กลัวจะ มองไม่เห็นเดี๋ยวมันตำเท้านะครับ อืม
อ่ะ
หญ้านะครับ นี่ครับ โอ้สุดยอดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาถือกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวลองทำให้ดูบ้าง เสร็จหรือยังครับ
ทำแต่ของก็มันจะของเรา
เออ เออเดอ ถือกล้องให้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวจะจะขุดตอให้ดู ครับเดี๋ยวให้น้องเขาถือกล้องครับเดี๋ยวผม จะขุดตอ
มันถ่ายแค่แค่เงินนี่
ไปเครื่องนี้
<coughs> พอแล้วสิบเอ็ดนาทีแล้ว ฮะ หยุดนะ